วันนี้เรามาที่ไหนกันนะครับ
Lake House CNX ค่ะ
เอ อไปกันเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้เออ ใช่ตรงนี้ป่ะดิ
ใช่แล้ว
อ้าว
เจอแล้ว
สวัสดีครับ
โอ้ดูคนนั้นขาสั้นกว่าอีก
เฮ้ยเราจะไปเล่นตรงกลางนั้นได้เลยเหรอ
ได้หมดมันเป็นสระนั้นน่ะ
อยู่ได้ไหม
นี่ไงเขาก็จะลากเราไปไง
เล่นเล่นอ๋อเหรอเขาจะลากเราไปเหรอ
อ๋อแล้วไม่ไม่ไม่เราต้องไปฝั่งนู้นแล้วลากกลับมานี่ปะ
มันเป็นเคเบิล
โอ้ก็มีกล้องเลิศเกิน
วันนี้เรามาเล่น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
wakeboard
เออ wakeboard
wakeboard นะครับ
wake มี wakeboard
ถามว่าเล่นเป็นไหม แม่งไม่เป็น <laughs> ว่าย
ไม่ ถามว่าว่ายน้ำเป็นไหมไม่เป็น
ว่ายก็ไม่เป็น ไอ้เหี้ย
ว่ายน้ำมันไม่เป็น
เออ บรรยากาศดีสัตว์
ไม่ดำก็พอขาดำช่างมัน
ปุ๊บเลยอะเดี๋ยวว่า
ไม่เดี๋ยวเรารอบแรกปุ๊บเราก็จมเลย
<laughs> เตรียมพร้อมมาก เออ หมวกก็มาว่ะ
ทำไมเขาเตรียมพร้อมกันจังวะไม่มีอะไรเลยอ่ะ
อยากเดินป่า
เฮ้ยเขามีหมวกอยู่ในรถไปเอาหมวกกันได้ไหม
ไม่เอาอะ
เฮ้ยหัวมาไหมเนี่ย
อ่า
อะไร
<laughs> อ่าทุกคนกำลังเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้
ก็หมวกอยู่บนหัวหมวกอะไร
มือถืออู่มือถือพี่อู่แล้วกันนะ เพราะว่ามือถือน้องก็
พร้อมไหมพร้อมไหม
งั้นเดี๋ยวโทรหาพี่เพชรก่อน พี่เพชรไม่ลืมนาง
ปะ
สรุป
ไปคุยกับพี่เขาก่อน
ก้าวตกน้ำเนาะ วู้ หุยพื้นมันยุบยุบอ่ะ เฮ้ย มาแล้วผู้ท้าชิง
เออ
เออ
ผู้ท้าชิง
เหมือนเหมือนเล่นเกมไปนั้นเลยเนาะ
คนแรก
เช
เหมือนเล่นเกมแบบพิวก
ญครับ อุ้ย <laughs>
แต่ว่ามันก็
มันดูน่าจะสนุกนะ
ฉันว่าฉันต้องเอาโทรศัพท์ไป
ไปไว้ใช่ปะ
เธอเออ
โทรศัพท์ไปเก็บเหรอ
เฮ้ยถ่ายโทรศัพท์ให้หน่อยได้ไหม
ได้สิ
ได้สิมาเอามาฝั่งนี้ปะ
เอาโทรศัพท์ใหม่ฉันดีกว่าฝั่งนี้ที่ฝั่งนี้แดดอยู่
เอาไงเดียว ไว้
อุ้ย
มาก
โทรศัพท์ใหม่
โทรศัพท์ใหม่ฉัน
ไหน
ไม่ของนี่ไงของฉันรุ่นสิบเอ็ดอยู่เลยเธอ
ไม่ใหม่ สิบสองสิบสาม
<laughs>
เธอก็ยังได้อยู่เหรอ
อะไรของเขาสิบห้าอ่าเอาไปถ่าย
เออเนี่ย อันเนี้ยชัดสุดละ จะให้นี่ถ่ายเหรอ นี่ถ่ายไม่สวยอันนี้
เอาสิ
มามามา
<laughs> พี่อู๋เนี่ยถ่ายรูปสวยอ่ะ
อ่ะ ฝากถือหน่อย
ปิดก่อนมันร้อน
เอาแบบแอปนิดนึง
แอปแอปอะไร
แอปนิดนึง ไม่หมายถึงว่าแอปหมายถึงว่านั่งแอปถ่ายอ่ะเพราะว่าเดี๋ยว
อ๋อ
อ๋อ
จะลุกละ
อ๋อ
<laughs> แอปนิดนึง
compose ได้ไหม พี่อู ฉันร้อนอ่ะพี่อู
งั้นเราก็เล่นกันก่อนก็ได้เนาะ
เออ
อ่า
ได้ไหม
เขาเริ่มแล้ว
พี่มินนี่ไงจระเข้อะ
เฮ้ย
อุ้ยพูดดีๆอ้ำอ้อย
<laughs>
มินถามว่าอุ้ยมดกัด มินถามว่ามีจระเข้ไหม
ไม่อยากนะ
ไปเลย
เราไม่ถอดรองเท้าหรอ
เออ ไม่ได้ทุกคนค่ะ
ครั้งแรกครับ
แต่ว่ามีพี่อีกคนนึง
เดี๋ยวตามมาเนาะ
กำลังจะมาแต่ว่าพี่คนนั้นเขาเคยเล่นแหละ
งั้นเราค่อยหนึ่งก่อน
โอเคชื่ออะไร
เบส
เออแต่ไม่อาจจะไม่เคยเล่นที่นี่
ที่หล่อๆตัว
ที่นี่
ไม่เขาไม่เคยเล่นไม่น่าจะเคยมาที่นี่
ใหญ่ๆ อ๋อเหรอ
อ่าโอเคอ่า
เออ
ดูมือจับนะครับ มือจับมันจะวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ แค่ไปกลับนะครับ ทีนี้ทุกครั้งที่เราตกมือจับจะหยุดให้นะครับแล้วเราก็เริ่มใหม่ตรงนั้นเลยก่อนออก
อ่า อ่า
ก่อนออกไปเราจะฝึกกันว่าเริ่มใหม่ยังไงนะครับ
อ๋อเริ่มใหม่ตรง
อ่าครับ
อ่า
อืมโอเค
พยายามไปตรงใต้เคเบิลไว้นะครับ
โอเค
ถ้าเรายืนตรงบอร์ดชี้ไปตรงๆ มันจะตรงครับ ถ้าบอร์ดเรียบนะ มันจะตรง แต่ถ้าเราเราเอนหลังหรือบอร์ดชี้ออก มันก็จะออกข้าง
อืม
เพราะฉะนั้น
บอด อ๋อ
ออกข้างไปแล้วเรากลับไม่ได้ จะชนอะไร ต้องรีบปล่อยมือทิ้งตัวก่อนอย่ารอจนไปใกล้นะครับ
อ่า
ปล่อยเลย
อ๋อ
อ๋อหมายถึงตรงตรงช่วงตรงโน้นใช่
เราต้องดูตัวเองด้วยว่าอันตรายไหม
แรม
ไหม
ถ้าถ้ามันพุ่งไปจะชนรีบปล่อยมือทิ้งตัว
มาเหรอ
ทิ้งตัวก่อนอืม
ใช่ แต่ถ้าเราไม่ตกมันตรงไปเรื่อยๆจะมันจะอยู่ตรงนั้นครับ น้องก็ลงน้ำกลับตัวหันหน้าทำท่าเตรียมมาฝั่งนี้ก็กลับมาใหม่
อ่า
กลับเลยแบบใช้เคเบิลกลับมาตลอดอะไรอย่างงี้
เหมือน เหมือนเดิมยืนเหมือนเดิมยืนยืนเหมือนเดิมทำท่าเตรียมยืนขึ้นมาใหม่
อืม
โอเค
โอ้
ตอนแรกมันจะช้าก่อน ถ้าน้องนิ่ง ความเร็วจะเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดก็อยู่เฉยๆไว้ล็อกไว้ ก็แค่ไหล
พี่เร่ง speed ได้ด้วยเนาะ
เด้งได้ครับ
โอ้โห
โอ้
พี่ถ้าถ้าสมมติว่าเรา
โอ้
เฮียนั่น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 ของแท้
เรา
โอ้นี่คือเร็ว
นะเนี้ย
เราไม่
อันนี้เรียกว่าโคตรเร็วนะพี่
อันนี้เร็วขึ้นอันนี้เร็วขึ้น
กี่กิโลอ่ะ
ถ้าปกติที่เราเล่นกันประมาณยี่สิบแปด เนาะแต่เริ่ม
อ่า
ไวอยู่
ต้นเดี๋ยวเราเริ่มจาก
รถพ่วง
แปดกิโลเมตร
ศูนย์หนึ่งสองสามไปเรื่อยๆเลย
ได้ ครับ
เนาะ
อ๋อเริ่มค่อย
พี่ห้ามแกล้งผมนะเดี๋ยวผมกะไรผมหายากละ
ก็เล่นในโหมดนี่แหละมานานๆทีที่มินุสามาแบบดูแดด
อ่า
เออ
ด้วย
ๆปกติไม่ออกเวลา
ฝั่ง
องค์หญิงไม่ออกไปไหนนะจริงๆอ่ะ
นี้
ฝั่งนี้มันอยู่ตรงนั้นนะครับ
<laughs>
ถ้าเล่นเสร็จแล้วก็นอนคว่ำจับจับจับมือจับสองมือแล้วก็ ให้มันลากเข้ามาช้าๆไม่ต้องว่ายครับ
อ๋อก็คือไม่จำเป็นต้องเอาบอร์ดไว้ข้างบนไว้ในน้ำก็ลากเข้ามาได้
ต้อง
ใช่
ยังไงนะครับหมายหมาย
บอร์ดมันจมน้ำได้
ไม่บอร์ดมันจมอยู่แล้วไง
ถึงว่านอนคว่ำ
นอนสมมุติว่าเรา
ประเด็นน่ะ
ถ้าเราจมไปแล้ว
กลับมาสุดตรงนี้แล้วใช่ไหมมันหยุดแล้วเราจะเข้าจะเข้ามาแล้วเนี่ย
อือหือ
บอร์ดก็คาเท้าอยู่เลย แล้วเรานอนคว่ำจับเนี้ยให้มันลากเข้ามา หรือว่านอนหงาย
ได้แหละ
อ๋อ
ก็ได้
เพราะว่ามันก็ต้องต้านอยู่
อ๋อโอเค
บอร์ดมันจะอยู่ในลักษณะขวาง
อ่านิดนิด
ขวางดิเพราะว่าแต่ว่า
ตอนเล่นใช่ไหม
ขวางใช่ไหมเออตอนเล่นอะ
มันมีอันนี้ลากไม่เป็นไรมันไม่ต้องใช้แรงเราไง
ขวางใช่ไหมคะมันไม่ใช่หัน
ตอนเล่นยืนขวางนี้แล้วก็จับ
มันไม่ได้มัน
ก็เนี่ยบอร์ดอะ
ตอนที่เรายืนไปมันจะไปด้านข้าง
อืม
อ๋อใช่มันก็ต้อง
อ่า
แต่ว่า
มัน
อ๋อ
ตอนลากกลับมัน
ก็จะอยู่
หันข้าง
ขวางไง
ใช่ตอนลากกลับก็แค่
หันข้างโอเค
อ่า
นอนคว่ำเฉยๆ
แต่ว่าคือเราไม่ต้องกลัวมันไม่มีแรงเพราะว่าเขาใช้นี่รีโมท
อ่า
position เราต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนเหมือนเซิร์ฟสเก็ตใช่ไหมที่เอาเอาหัวเออเหมือน
เหมือนสเก็ตอีก
ไม่เชิดเลยเพราะว่าเขาลาก
เหมือนสเก็ตไหม
เหมือนสเก็ตบอร์ดไป
ทำยังไงก็ได้ให้มัน
เออเหมือนส
ด้านข้าง
ไปก็ได้
เก็ตบอร์ดก็เอาหัวไปข้างหน้าตอน
เขาบอกว่าถ้าบอร์ดชี้ไปทางไหนมันจะพุ่งไปทางนั้นอ่านึกออก
ใช่ เราต้องการไปตรงเราต้อง
ก็ก็พยายาม
แต่แต่มือ
ตรง
ให้หัวบอร์ดอยู่ตรงๆ
เราก็ต้องจับอย่างนี้
ตรงกับมือจับ
อ่าตรงกับมือจับครับ
ตรงกับมือจับ
ใช่
มันก็ไม่ง่ายนะเว้ย
โอเค
อืม
มันมันยากนั่นแหละ
ใช่ครับใช่
เพราะ
มันก็ไม่ง่าย
ความทรงตัวของผมเป็นศูนย์ครับบอกเลย <laughs> เฮีย
<laughs>
ถ้าพี่อยากเล่นได้พี่เดินบนเชือกนี้ให้ดูหน่อยดิ
ไร้ไร้ความสามารถในการทรงตัวมาก
นี่ไงซับมีซับรออยู่
อ่า
ก็เริ่มเห็นแล้วว่าถ้ามันไม่รอดอ่ะ
เออใช่
เออ
ตัวนั้นละกัน ซัพบอร์ต
คนแรกคนแรกใคร อยากลอง
พี่ต้มไปก่อนเลยพี่
อุ้ย
ไปเลยตัว
คนแรก
อ่ามา
เพราะว่าพี่เบสไม่มา
เลยเหรอ
ได้
เออ
ไปเลยส้ม
ไป
ดูเหรอ
ถอดรองเท้าไว้ครับ
ผู้ challenge คนแรกนะครับเ
เออไปเลยค่ะ
แต่ว่า
ออ
ผู้เข้าแข่งขันคนแรกมันจะไม่งั้นมันจะ
แต่ต้องถอดแว่นนี่นะ
น้อง
ลอยน้
ใช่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 
คิดว่าน้องฝั่งไหนนำหน้าซ้ายหรือขวา
ชิบหายละหมายถึงขาขาถนัดต้องไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังครับ
ถนัดขวาแต่ว่า
ถนัดขวาขวาไว้หน้าพี่
แล้วแต่คนเลย พี่ถนัดขวาพี่เอาเท้าขวาไว้หน้า
ขวา
อ่า
แต่ขวาเจ็บขวาตึงอยู่
เอาละเว้ยเอาละเว้ย
แล้วถ้าเท้าเท้ากับมือก็ต้องไปด้วยกันปะคะ
ใช่ test ได้นะครับ
หน้ากับหลังต่างกันตรงไหน
เขามีวิธี test นะครับ อ่าน้องยืนเฉยๆยืนตรง
เอาเหรอฮะ
ยืนตรง
อ่ายืนตรง
ยืนตรง
ยืนตรง relax มองยอดไม้นะครับ relax
มองยอดไม้
อือฮึ
ปึ๊บ อ่า อย่างนี้เป็นไปได้สูงที่จะใช้ขวานำเราลองขวาก่อน
ฮะ
อ่าใช่เพราะเท้าขวาไปใช่ไหม
เนาะ อ่ะลอง
ส้มถนัดเท้าขวาหรือซ้าย
ถนัดขวา
อ่า
ำน่าจะถนัดขวากันหมดเลยมั้ง
ไปก่อนครับ
พี่หนูมันไม่รัดข้อเหรอแล้วถ้าเท้าร่วงอะหนูเข้าใจว่ามันรัด
รัดข้อก็มี แต่ว่า
แต่ถ้าสมมติมันร่วงจากเท้าหนู
มันให้มันหลุดง่าย มัน
แต่มันจะลอยใช่ไหม
มันลอยอยู่แล้วเราก็ว่ายไปเก็บมาใส่
อ๋อ
อ๋อโอเค
ก็ไปต่อ ไม่เป็นไร มีนี่อยู่แล้วลอยก็แค่นอนแล้วก็
เออ ลอยอยู่ละ
กวักมือเรื่อยๆ
ไม่ไม่ก็สามสามสามวันลอย
โอเคตอนนี้เราจะฝึกวิธียืนนะครับ
เฮีย
อ่า
สมมุติว่าขวานำเราก็คือไปด้านนี้ เราไม่ได้ไปด้านนี้นะครับ ตอนนี้
อืออือ
นี่ก็ไปทิศนี้นะครับ
อ่าฮะ
ช่วงแรกถ้ายืนสูงมันตกง่าย เพราะฉะนั้นเราต้องย่อ
อ่า
เลือกอะไรดีวะมันโหด
ต่ำไว้ก่อน
โอ้โห
ต้องถอด
ปวดเข่าแน่นอน
ย่อนะ ย่อนะ
ย่อนะย่อนะ
จับ
ทั้ง
ไป
สองมือ
เข่าทั้งไหล่อ่ะอุ้ย
ยังไงไปยังไงเดี๋ยวก่อนนะ
เนี่ยมันจะไปทิศนี้ เดี๋ยวพี่จะลองดึง
อ่ะพี่ลองดึงอ๋อโอเค
อยู่นิ่งๆเลย ล็อกตัวแข็งๆปึ๊บ
เออ
อยู่แค่นั้นเลยครับ
อ่ะ
แขนตึงงอเข่าถูกต้องเลย
แขนตึง
อ่ะงอไว้ข้างหนึ่งก็ได้
อุ้ยมัน
ห้ามดึงห้ามโยก
อ่าฮะ
อ่ะ
แขนตึงงอเข่า
เนาะ อยู่เฉยๆล็อกตัวแข็งๆนั่นแหละ
แขนตึงงอเข่า
ไปเรื่อยๆ
อุ้ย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 
ถ้ามันไม่มั่นคงก็ย่อลงอีก เออเออประมาณนี้
โอ้โหปวดเข่า
ต้องให้ปลายบอร์ดเหยอะขึ้นไหมอ่ะ
ต้องย่อต่ำไหม
ถูกครับ อ่า
มันต้องยืนมันแต่มันต้องย่อตลอดเวลาใช่ไหม
ย่อตลอดเวลาก่อนให้มันไป
นี่อ๋ออันนี้คือลองใช่ปะ
ถ้ามันนิ่งและเร็วแล้ว เราค่อยยืนทีหลัง
เพราะว่าเนี่ยเวลาเล่นมันต้องบอร์ด
อ๋อมันยืนได
ที่จริงมันควรจะยืนแต่นี่เรา
้ อ๋อ
แน่นใช่ปะ
หัดใหม่ยืนแล้วมันจะล้มง่าย
อ๋อ อ๋อโอเค
เพราะฉะนั้นอยู่ไปงี้ก่อนทำไปก่อน
stable
ถ้ารู้สึกน้องนิ่งแล้วน้องก็แค่ยืดขาขึ้นไม่มีอะไร
อ่า
พี่บอกว่าถ้ารู้สึกว่าน้องนิ่งอ่ะ
โอกาสไหนที่จะทำให้เราร่วงได้
ถ้าน้องเก่งแล้วยืนได้เออ
ถ้าน้องเออแล้วสรุปได้นิ่งตอน
เอนหลังและ
ได้ได้
ไหนอีฮะ
ดึง ห้ามเอนหลังห้ามดึง
วันนี้ก็น่าจะเอ๊ะเอ๊ะอะอะเหรอ
ห้ามเอนหลัง
ห้ามเอนหลังห้ามดึง
ห้ามอ่อนแล้วต้องล็อกตัว
ใช่ ตัวต้องแข็งแล้วก็ฮึบ
อ่า
ตัวต้องแข็งแล้วโน้มไปข้างหน้าอย่าง
หน่อยนะครับ
เล่นเสร็จกล้ามนะ
นี้ได้ไหมโน้มได้
ใช่ครับ
ท้องขึ้นน้องชาย
โน้มหน้า
โน้มหน้า
นี่ตรงนี้ก่อนเลยจ้ะ
ยัง
มาทำงานไหม
ประมาณนี้นะครับโอเค
น่วม
โอเค
แต่ว่าปกติธรรมชาติของคนหัดใหม่จะเอนหลังและดึงนะครับ
อ่า
เขาจะไม่ยืนแบบนี้
อืม
อ่า
ส่วนมากจะโหนมือจับอยู่งี้มัน
อ่
อืมเข้าใจ
จะหงาย
อ๋อเห
า
ตลอด
มือนเรา
feel
ใช่ไหม
แรงโน้ม
มันก็เลย
พี่แล้ว
ถ่วง
ว่าต้อง
คือถ้าสมมติมันสูงเราก็
อย่างเงี้ย
เออ มันก็จะเป็นไปได้ที่มันจะเป็นอย่างนี้แล้วเราก็จะลังเขาอย่างนี้ใช่
น่าจะพอดี
ใช่แต่เรามันควรจะเป็นอย่างนี้
ไหม อ่ะ
อ่ามันควรจะเป็นอย่างนี้อืม
ใช่ ให้น้ำหนักอยู่ที่เท้าจริงๆนะไม่ใช่เราโหนอยู่อย่างนี้นะมันไม่ขึ้น
นึกออกเหมือนคนเล่นสเก็ตบอร์ด
เหมือนสควอต
surfboard อะเนาะเพราะว่าน้ำหนักมันจะแบบว่ามันใช้เอวไม่ได้ไง
ใช่
มันตากหงายอะมันนึกออกป้าเวลาแบบมันเออเออนึกพี่เขาพูด
ยัง ยังไง ยัง ยังไงวะ
ตอน
นึกออก
ต่างกัน
ไงไงบ่อยเลยนะคนนี้
ฮันยองพี่เบ้า
นี่นี่วิธียืนเสร็จแล้ว
ที่ว่า
มาแล้วครับตัวตึง
ตัวตึง
มาแล้วครับ คนเกาหลี อุ้ย안 녕 하세요 พี่หนูทฤษฎีไปก่อนกันแล้วนะ
เฮ้ย เว้ย พี่ว่านะมันต้องเราต้องลืมตัวแน่เลยเว้ย
เลยเหรอมันเป็น
มันอยู่แล้วถ้าคนไม่เคยเล่น
อ่า
อีนี้ลองก่อนไหม
น่ะ
จำ
แล้วเดี๋ยวถอดก่อนถอดก่อนลงตัวเปล่าไปก่อนครับเดี๋ยวฝึก
เริ่มเกลียดแล้ว
อันนี้คือมันไม่อันนี้คือบอร์ดที่ลองบนนี้ใช่ไหม
เอาลงตัวเปล่าก่อนเหรอ
ใช่ลงไป
พี่แล้วหนู
เพราะว่า
ข้างไหมอะพี่หนูจะต้องคือด้วยความหนูว่ายน้ำไม่เป็นอ่ะ หนูจะต้องห้ามปล่อยอันนี้ใช่ไหม
ล้มแล้วควรปล่อย
แล้วหนูจะเข้า
อ๋อ อันนี้คือน่าจะเป็นบอร์ดที่เขาเล่น
ไม่มันก็ลอยอยู่แล้วไง
มันลอยได้เราแค่เอามือกวัก
แล้วกูก็เอาโอเค
เอ
เออ เพราะว่า
อ
แล้ว
มัน
ต้องล้มตรงนั้นใช่ไหม
ก็ไปตามอันนี้อยู่ดี
เออ
แล้วบอร์ดปลิวไปว่ายไปเก็บบอร์ด
พี่อันนี้มันเรียกเสื้อชูชีพค่ะ
กลับมาหามือจับ
มันไม่ไปเองแล้วมือกวักให้
เออ
พอได้มือจับแล้วใส่บอร์ดแล้วทำท่า
เราไป
แกน้ำเย็นไหม
เตรียมไปต่อ
อุ้ย
เนาะ
โอ้ยโอเคได้อยู่
เดี๋ยวลองดูเนาะ
อ่าโอเค
น้ำดูสะอาด
แล้วจะไปใส่บอร์ดในน้ำยังไงวะ
อืมไม่อันนี้ก็คือ
อ่าลงน้ำลงน้ำ
อันนี้หนูลงเลยเหรอ
เออ
ถอยออกไปนิดนึง
เย็นไหมเย็นไหม
ไม่เย็นเลย
จริงเหรอน้ำไม่
เออ
อยู่นิ่งๆแล้วลอยไหมลองดู
เย็นเหรอ
เออสองตัวเลย
ยืน
ใส่ตัวเล็กไง
เหรอ อุ้ย
นี่ไง
สวัสดีครับพี่เบสสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไงบ้าง
มาละอาจารย์เรา
เป็นอาจารย์บ้าอะไรนุ่น
อืม อ๋ออ๋อ
เอาขึ้นยังไงก่อน
นู่นสเตนเลสอยู่นู่น ทางบันไดอ่ะ
หมดแรงแล้วเนี่ย
ลืมว่าเป็น
มาใครจะลองก่อนเลย
คนอื่นเขาก็คือว่ายไปเนาะแต่กูก็อย่างนี้เนาะสาย
ลืมว่าเป็นวันธรรมดาแล้ว
อ๋อเหรอครับ
นั่นแหละน่าจะเหมือนเดียวกันนั่นแหละสภาพเดียวกัน
คือความรู้สึกว่ามันทิ้งน้ำหนักไว้ที่หลังแล้วต้องก้าวแบบอย่างนี้แน่กูว่า
แล้ว แล้วนั้นไปไหนก่อน
ย่า
จะเอ็นออกมาลง
ล็อกแขนน่ะใหญ่ๆอย่างผม
เพราะมันมันไม่น่าจะเหมือนกับ surfboard ที่เล่นอ่ะนะ
อ่า
มีพี่มีเสื้อไซส์ผมไหม
นี่ครับอ่า
มีไหนนี่ไง
ไซส์สีเขียวอ่ะพี่เบส
พี่พี่ ตัวเล็กอ่ะ
เราใส่ไซส์สีเขียวด้วยกันนะเอวสิบเก้า
<laughs>
เราต้องท่านี้ไง
เอาชีวิต
พี่ว่ามันมันต้องสักรอบหนึ่งก่อนว่ะแล้วเอามาปรับ
แต่ฉันว่า
เราถึงจะปรับอันนี้แบบ
ไหล่อ่ะต้องล็อกแขนเนี่ยต้องอยู่อย่างเงี้ย
ก่อนล็อก ตัวล็อก
อ่า
ลำตัวต้อง
อืม
แขนอ่า
นิ่ง
ใช่แต่ถ้าอยู่อย่างนี้คือกูตากหงายแน่
โอ้โห
<laughs>
ปล่อยตัวตลอดไปไม่ได้ไม่ได้
จริงจังแบบ
ๆ ต้องย่อเหมือนเล่นแบบส
อ่ะลองนะ
ลงก่อนเนาะ
เก็ตบอร์ดที่เขาย่อขึ้น
เออสควอตไปดิเออ
ไม่ได้ออกกำลังกายเลยอ่ะ แย่แน่แย่ละ
อย่าปวดปวดเข่าแน่เลยวะ
นี่แข่งเหมือนกันอ่าลอยขึ้น
ใส่หมวกปิดหมวกอันนี้ไว้ไหมเผื่อมันหลุดหมวกกันน็อกเอาไหม
เออ
ได้อยู่
อ๋อไม่ได้อยู่
เอาได้อยู่นะ
เพราะว่าเรา
หลุดก็ใช่ไหม
เอาเอาหลุดก็หลุดก็ซื้อใหม่ครับไม่เป็นไร
อ่าโอเคนอนหงาย โอเค
รวย
ห้าสิบบาทค่ะ
เก็บไว้ครับ
อ๋อนี่คือที่ระบอร์ดที่เล่นคืออันนี้เหรอ
เอามือไทย ใช่อันนี้นะ
อันนี้คือยังไงนะคะ อ่ะเข้ามา
อ๋อนึกว่าอันนี้
เพราะมันดึงยังไงขาเราก็ต้องไปข้างหน้าอยู่แล้ว
นอนหงายใส่บอร์ด
ทำยังไงวะน่ะ
เออแล้วถ้าสมมติกูใส่คนเดียวอ่ะ
ไม่หลุดไม่หลุด
อ่ะก็จับ
ไม่ต้องไม่เป็นไรหรอกน้ำลึกกี่
เดี๋ยวก่อนเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะใส่
ถ้าใส่ถ้าใส่คนเดียว
เมตรอะคะ
ไม่ได้
น้องจับแล้วใส่ข้างหนึ่งยัดเข้าไปแน่นๆทีละข้าง
อ๋ออย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนะแยกทีละข้างแป๊บหนึ่งนะ
อ่าหนึ่งข้างแน่นแล้ว
เออ
อ่ะ
อีกข้างใส่ครับเออ
อ่าอ่า
เอ อ
โอเค
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ง่ายไหมง่ายไหม
ง่ายไหม
ไม่ง่ายนะคะ
สองสามหมุน หมุนเฉยๆหมุนเฉยๆแล้วลอยเฉยๆ
อ่า
แล้วรอมันดึงก็โน้มตามมา
อ๋
อ่
โน้มโน้ม
เฮ้ยหนู
อก็คือ
า
feel
หนูหนูดึงว่ะ
feel เลี้ยวหัวเหรอ
โน้มเอออย่างนี้แล้วขึ้นไปนะครับ
ไอ้เหี้ย
อ่าเดี๋ยวให้ทำ
เอาอะไรมาไม่คว่ำวะ
อ่าถอดก่อน
เออน่ะลองก่อน
นู่นนู่นนู่น
กูว่าคืนนี้นอนปวดขา
นู่นพี่ตรงนู้น
เว้ย ก้อนหินตก
พี่เบสหายไปแล้วค่ะ
เพราะพี่มันก็คือ อันนี้สำหรับคนมือใหม่เนาะ
พี่เบสน้ำแห้งเลย
ใส่บูทเลยไหมครับหรือยัง
โอ้โห อย่างหล่อเลยพี่อะพี่โกงหล่อจังวะ
คนอะไรวะลงน้ำยังหล่อเกินไป
บูนี่คือสำหรับคนเล่นเป็นแล้ว
ลงน้ำปุ๊บหล่อเลย
เออลงน้ำปุ๊บหล่อเลย
อันนี้ไม่สำหรับบูธกับอันนี้ของที่นี่เพราะ
แสดงว่าธรรมดาดูไม่ได้
อ่ะ อ่ะซูมซูมซูมนี่นะครับคนหล่อของเมืองเชียงใหม่
เออ
เวอร์จริง
แล้วล่าสุดหลังจากเล่นอันนี้เสร็จปุ๊บกูซื้อนาฬิกา
นี่
ต้องไปวนตรงนี้เลย
ใหม่ก่อนเลย
ได้เลย
เพราะว่าวันนั้นไปเดินป่ามาห้าชั่วโมงแบตหมดเลยอี
ไปพอพ้นอุปกรณ์แล้วฉีกออก ให้กว้าง
อ่าฝั่งไหน
เหี้ย
มัน
กามินต้องเข้าแล้ว
เออไม่มีใช่ไหม
อ่า
ไม่มีฝั่งไหนฮะเล่นได้สองฝั่งฮะ
มัน มันแค่ ใช่ได้หมดครับ
โอเคได้
น้อง
อ่าดูท่าเตรียมนะฮะ
แขนตึงงอเข่
อันนี้เหรอ
อ่า
า เออแป๊บนึงอ่าค่อยๆไป
จริงเหรอเริ่มในน้ำเลยเหรอนึกว่านั่งบนนี้อะ
อันนี้ดูแรงคอนคัลเลอร์เล่นกันก่อนนะฮะ
อ่า
โคตรเท่
คนละเรื่องเลยว่ะ
ทำไมเขาดูได้จังอ่ะ
ช่วยดูช่วยดูเด็กสี่ตัวที่นั่งอ้าปากค้าง
อ่านั่นฉีกเลี้ยวครับ
อันนี้คืออะไรเดียว
เออมีเลี้ยวมีเลี้ยว
ไปเลี้ยวกลับ
คือนางฟ้องเองเหรอ
โอ้ยไอ้ก็เถอะเขาเล่นทั้งสกีทั้งสโนว์บอร์ดนะหลู
อันนี้คือตกเองหรือว่าเขาปล่อยให้ตก
คือโค้งแล้วตกเนี่ยเหรอ
แล้วคือเวลาจะกลับก็คือต้องเหมือนเดิม
เหมือนเดิมหันหน้ามาแล้วก็ขึ้นใหม่
เหมือนที่ขึ้นเมื่อกี้ใช่ไหม
อ่ะ
ใช้เอวด้วยไหมพี่ในการเลี้ยวอ่ะ
จะเอวเหรอ
ใช้เอ็นน้ำหนัก
ใช้ไหล่ไหม
ใช้น้ำหนักตัวครับ
ใช้ยังไงอ่ะ เนี่ยเหรอยังไงวะ
แล้วเลี้ยว
ไปตรงก่อนเนาะ เอาไปตรงๆให้มันได้ก่อน
ไม่เอาถึงระยะตรงเนี้ยให้รอดก่อน
ตรงแล้วก็ตก
อีเหี้ยแล้วพี่เบสขึ้นมาแล้ว
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอาตรงแล้วก็กลับขึ้นเองให้ได้ก่อน สมมติเราตกแล้วเราก็
เฮียเทพสัตว์
ก็ไม่แปลกนะเขาทุกอย่างเลยจริงๆเขาไอร็อกด้วยไงประเด็น
มันดูน่าสนุกเนาะถ้าเล่นเป็นอะ
เอ
น่ะ
อ เย้ อย่างเท่
อุ้ย
ทำนองนี้ อ่ะ ไป
จะดูอีเด็กสี่ตัวนี่ก่อนนะ
ไปเลย
นั่งดู
ไปจ้ะ
ไม่คือตอนนี้กำลังนึกภาพว่ากูลงไปนอนในในข้างในปุ๊บแล้วกูยืนยังไงให้เหมือนพี่เบสวะ
จะทำยังไง
เอ้ยมาได้ละหมวกมาได้ละ
อ่ะ
ไป
หมวกน่าจะได้อยู่
ไปเลยอันนั้น
อันนั้นไปเลยเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ก่อน
ลง
อันนั้นไปเลย
ยังไงก็ต้องลงน้ำอยู่แล้วโดดลงมาเลย
เออ
ทำแล้วพี่ถึงจะกด โอเค
โอเค
อ่าสมมุติไหลไปแล้วน้องนับหนึ่งสองสามพอน้องหยัด
ครับ
มันไม่มีที่ใส่ขาพี่
ขึ้นแล้วน้อง
สกิทไงวิสกิท
น้องหัน
พักก่อนเอาผมเอานี้ให้รอดก่อน
โอ้โห
อย่างนี้แล้วยันไว้ไม่ต้องดึงแขนตึงไว้เนี่ยยันไว้เงี้ยแล้ว
เออเราดึงจริงเหรอ
อ๋อเพราะมันดึงเราเองใช่ไหม
แป๊บนึง อ่าแล้วแป๊บนึงมันจะดึงอีกจังหวะหนึ่งน้องก็โน้มตามมาครับโน้มขึ้นไปเลยโอเค
ดึงอีกจังหวะหนึ่ง
ประมาณเนี้ย
เหมือนง่ายไอ้เหี้ย
เออเหมือนง่ายจริงพี่แบบ
ตายเลย
มึงเหี้ยเต็มหน้าพี่เลย
หมุนแล้วรอนะหมุนแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะตึง
เดี๋ยวรอดูนะเหมือนง่าย
ไม่เอ็นดูพี่เขาเลย
เออ
เออ
โอ๊ยเหนื่อย
นี่นะครับ ชายเกาหลีผู้นี้ถูกหลอกให้มาเมืองไทย ไม่รู้ว่าทำงานอยู่ที่แก๊งสแกมเมอร์หรือเปล่า
เอียงเอียงงัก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 นะคะ
<laughs> พายเรือ พายเรือมาจาก แม่น้ำไนล์ ผ่านป่าอเมซอน
ตกลงอยู่มาจากเกาหลีหรืออะไร
เออมาจากเกาหลีอะไรวะแม่งมาจากแม่น้ำไนล์ด้วยนะ
<laughs> นะครับ ก็เป็นวิธีการเอาตัวรอดของเขา การที่จะเข้าด่านไทยต้องว่ายน้ำเข้า
เชียก็เดียเลย
ซูมเลยซูมเลย เออกำลังเท่เลย
เออ
โอเค ดีครับ
ไม่เก่งอ่ะ
รอบสองมันได้แล้วอ่ะ
เออ
นักเรียนทุนจริงว่ะ
เออนักเรียนทุนว่ะคนเนี้ย
การกีฬาจะไม่เหมาะกับเรา
เออ เออว่ะ
ได้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อ
วะ พี่ผมท้อแล้วเนี่ย
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
หนูท้อแล้วอ่ะ
ไป
มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยอ่ะ
โอ้ ตาอูเลียว
ทำไงอ่ะ
โอ้มานั่ง
สอนหน่อยดิ
นักเรียนทุน ไปเลยไปเลยไปอย่างนี้ก็ได้
เออสวยสวยสวย
ค่อยๆค่อยๆย่อไว้ก่อนย่อไว้
เออเออ ถือว่ามีพัฒนา
ได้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 
อย่าดึงโอ้ยอย่าดึง
ดีขึ้น
ย่อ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 ก่อน
มันไม่
มันมีความ เฮ้ยดีดี เดี๋ยวนี้ไปเป็นครู
เก่งมาก เล่นได้แล้ว
ได้นะขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้วทรายพยายามพยายามตั้งได้
อืม โอ๊ยทำไง
อุ้ย
วันนี้
อ่ะ
ดีใจอ่ะ
ก็นั่งกันได้
เก่งมาก
ยังไงอะเก่งตัวเหรอ
ก็แบบอยากเลี้ยวดูเขาก็ปลดเลยแต่ว่าเลี้ยวไม่ได้หรอก
ตามมา เอ
กำลัง
อ
เออโน้มแน่เห็นป่ะ
เขาเหมือนเล่นเรือใบเลยดิ
แต่ทีเนี้ย เราพอขึ้นแล้วน้องต้องหมุนบอร์ดแล้วมันจะไปอย่างนี้
พูดเหมือนเคยเล่นนะไม่เคยนะอย่าเพิ่งอ่ะยืนยืนยืนช้าๆอ่า
ใหม่นะ ได้แล้วแต่ว่าอย่าให้บอร์ดหน้าทิ่ม บอร์ดบอร์ดหน้าหน้าจ้าบอร์ดจมไม่ได้ครับ
มันต้องได้นะมันต้องได้มันต้องมันต้องเลิศ
ได้
ขึ้นอะไรมา
เนี่ยมันไม่มีแรงถีบอ่ะ
เนี่ยมันจะกลายเป็นไม่ลุกมันจะเป็นครึ่งๆอย่างเงี้ย
อันนี้คือนั่งขี้ที่จีนเลย
ยองๆมาก็ได้
อุ้ยหัว
ใช่
ยองๆมาก็ได้
มายืนมา
ยืนมายืนมา
นิดนึงนิดนึง ให้รู้สึกว่าตัวโดนยกขึ้นไปแล้วก็ยืนได้ไหม อย่ายืนในน้ำได้ไหม
<laughs> รีบยืนไปไหนฮะ
เป็นดูเนี่ยไอ้ดูผัวไม่ใช่เหรอหรอกเสียงไม่มีละ
เอออยากวากอยากวาก
นี่นี่เลยช่วยไง
เอ็นดูหัว
เนี่ยมันรีบยืน
เออรีบยืนไปไหนอะ
โอ๊ย
เก่งตัวก่อน
แสดงว่าไปเที่ยวจีนได้ดีนั่งส้วมหลุมได้เลิศ
โอเค
อ๋อสองคน
มิ้นกับส้มเลยไหม
ไม่มีแรงแล้ว
แถมพี่เบสด้วย พี่เบสปิดท้ายแล้วกัน
สภาพ
ส้มกับมินแล้วก็เป็นพี่เบสแล้วกันนะ
ได้ได้
คนละรอบก็ได้เอา
เออ
อุ้ย
สวยนะอุ้ยแต่กล้องกล้อง
มินอ่ะ
อ่าโอเคให้มันต้านไว้นะครับ อ่าหมุน
โอเคนั่นลงเลย
เป็นไงล่ะ
บอร์ดจมแล้วให้มันปากขึ้น
ว่ายว่ายเก็บบอร์ดแล้ว
ไม่ได้นะ
เออเชี่ยเทพอ่ะ
ดูดิ โอ้
วินานมาก
ยาวๆเลย
เออ โอ้ยปล่อยมือปล่อยมือ อันเนี้ยเป็นความเร็วแรกเนี่ยความเร็วสองเห็นไหม
เหมือนกีฬา
เฮ้ยเก่งอ่ะ
เสียงแบบความไปฟัง
พี่ส้มเมื่อกี้เปลี่ยนสายใหม่ปะ
เปลี่ยนสายมาถึง
ที่ตีนอะ
ไม่เปลี่ยน
แค่นเก่าเหรอ
เออ
อ๋อเพราะว่าเป็นของไอ้ทรายปะ
เออ
จริง
เอามิ้นใส่ไม่ได้เหรอ
พี่เบสปิดเลยนะ
เออ
<laughs>
ไม่เอาก็เดี๋ยวมิ้นแล้วก็เป็นพี่เบส
อ๋อครับ
ไปเลยเพราะพี่เบสอะ
เลย
ไม่นานเหมือนหนู
นานกับเก็บบอร์ด
จริง นั่นก็แค่บอกจริง
มิ้นก็ตีนเล็กเท่าทรายเปล่า
ตีนเท่าทรายว่ะ
ตีนสามเจ็ด
<laughs>
ขอ
แดกน้ำไปหนึ่งอึกไปเลยค่ะ
ลงข้างล่างก็ได้
กินไปหลายอึก
ไอ้บ้าไหมเนี่ย
เออเฮียพี่ก็กินไปอึกนึงไอ้เฮีย มีเฮียอะไรมาเข้าตัวกูบ้างวะเนี่ย
มันหงายหลังแล้วหัวหล่นมึนเลย
ไปค่ะ
เออ
เดี๋ยวมิ้นกูไม่ทันถ่ายวิดีโอ
เออถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายอยู่
กล้องมือถืออ่ะ
ดูดิโอ้โหโปรแล้วเนี่ยรอบสามเนี่ย
ดูดิไปถึงสุดเลยอ่ะ
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลี้ยวเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอุ้ยเลี้ยว
หุยเก่งอ่ะเลี้ยวได้ครึ่งวงกลม
เออ ขึ้นมาอย่างโคตรเร็วอ่ะ สวย โคตรรวดเร็ว เอ้ยมันเล่นได้แล้วเนี่ย
เชียร์โคตรเท่ เท่จัด อุ้ยสวยอ่ะ
ได้เลยแบบจบละ
เออได้เลย
อืม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับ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 
อ๋อเหรอเอาอีกสักรอบอ่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ได้ครับได้
อ๋อแต่ตอนลากมาไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเออมันได้ว่ะ
เห็นปะ
เนี่ยได้แล้วเนี่ย น้ำเข้าหูเข้า
พี่จับสายจริง พี่จับสายพี่ไม่ทิ้ง
ว่ากลัวกลัวกลับไม่ได้
เออ
<laughs> กลัวกลับไม่ได้เออนี่ก็จับสายเหมือนกัน
ใช่ไหมเอาคนว่ายน้ำคือคนว่ายน้ำ
ว่ายน้ำไม่เป็นนะจะปล่อยบอร์ดไปก่อนจับสาย
มันก็ไม่เลี้ยวอยู่นะพี่เบสเมื่อกี้ตอนที่จังหวะจะเลี้ยวสักหน่อยนึงอะ
เอ้ยออกไปนิดนึงออกไปนิดนึง มันออกไปมิ้นเห็นว่ามันออกไปหน่อยนึง
เดี๋ยวใส่ชุดเลยครับ
อ๋อได้
ขอบคุณค่ะ
แมน
มันเหมือนจะง่ายเนาะจริง ๆ อ่ะ นี่ดูคลิปมาด้วยนะ ตอนที่คุยกับพี่เบสเสร็จอ่ะ
โอ้ยศึกษาว่า
แล้วบอก คุยกับพี่ต้มเลยบอ
โอ
คุยกับต้มเสร็จอีห่านี่ดูคลิปในขณะ
กว่ากูขอดูคลิป้แป๊บ
เหรอ
ที่กูโอ้โห
กูคิดว่ามันน่าจะการใช้ทักษะเหมือนแบบ
เขาเรียกทำการบ้านนี่
คล้ายๆว่า
มันทำ
surf
เออนี่ก็ว่าใน
กันบ้านมาจริง
top หนึ่ง
โอ้นี่คือ
ไม่สนุกเลยวะไม่มีเสียงอะอ๋อมันต้อง
เออ
เพราะเขาแบบ
อามินมา
ปล่อยจอยๆของเขาไง
มาแล้วมาแล้วโค้งมาแล้วมึงโค้งมาแล้ว
ไม่ใช่มันเป็นช่วงจังหวะเห็นป่ะว่าแบบพี่เบสเวลากระโดดคือตัวเขาแบบล็อกหมดไง
เออเหมือนเหมือนแกนตัวเขานิ่งเลยเนาะคน
ผมว่าลงมันวันแรกก็โอเคแล้ว
โอ้วันแรกนี่ได้ขนาดนี้นี่โคตรเก่งเลยพี่ส้มกับวันเนี้ย
ไป
อุ้ยเอ้ย
ให้สมตอนเด็กมึงไปนั่งเฝ้าดูหน่อย
<laughs>
เออโอ้โห ที่เขาเลี้ยวแบบไม่ต้องหยุดอ่ะนึกออกปะ
เออดูดิ
ความเร็วหกนะครับ
เท่เนาะเวลาเขาเล่น
เหนื่อยไหม
รองเท้า